สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่งในจังหวัดนครปฐม นอกจากองค์พระปฐมเจดีย์แล้วไม่มาไม่ได้นั่นก็คือวัดไผ่ล้อมนั่นเองค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญและเกจิชื่อดัง ด้านในจะเป็นยังไงนั้น เราตามไปดูกันเลยค่ะ
วัดไผ่ล้อมเดิมสร้างขึ้นประมาณสมัยรัชกาลที่สี่สันนิษฐานกันว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาได้เกณฑ์ชาวมอญที่อยู่ใต้โพธิสมภารมาช่วยกันบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์และชาวมอญเหล่านี้ได้มาพักอาศัยอยู่ณบริเวณสวนป่าไผ่ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรในกาลต่อมา ดงไผ่ที่ขึ้นหนาทึบและที่อยู่อาศัยร้างผู้คนเป็นที่สงบร่มเย็นพระภิกษุผู้แสวงหาธรรมมาพบจึงได้ปักกรดลดบริขารลงบำเพ็ญสมณธรรมและก็จากไปเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆชาวบ้านละแวกนั้นจึงได้อาราธนาพระภิกษุจากวัดพระปฐมเจดีย์มาอยู่จำพรรษาปกครองสำนักสงฆ์แห่งนี้ต่อมาวัดไผ่ล้อมร้างเจ้าอาวาสอยู่นานทางการคณะสงฆ์จึงได้แต่งตั้งพระมงคลสิทธิการหรือหลวงพ่อพูนขณะนั้นท่านจำพรรษาอยู่วัดพระงามอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นพระมงคลสิทธิการหรือหลวงพ่อพูนได้ดำเนินการสร้างเสนาสนะให้วัดไผ่ล้อมมีความเจริญทางถาวรวัตถุอย่างมากอาทิศาลาการประเรียนโรงเรียนพระปริยธรรมศาลาชาปนสถานปลอดมลพิษศาลาปฏิบัติธรรมหอระฆังกุฏิสงฆ์โรงเรียนวัดไผ่ล้อมจนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาหลวงพ่อพูนได้มรณภาพลงทิ้งไว้เพียงเสียงธรรมคำสอนและคุณงามความดีตลอดอายุขัย เก้าสิบสาม ปีทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสนั้นได้ว่างลงคณะศิษยานุศิษย์จึงได้ลงความเห็นแต่งตั้งศิษย์เอกของหลวงพ่อพูนหลวงพี่น้ำฝนหรือพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์ขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมสานต่อกิจของสงฆ์ของวัดไผ่ล้อมให้เดินหน้าต่อไปได้แต่สิ่งที่อัศจรรย์ที่แม้การเวลาจะผ่านไปถึง สิบห้า ปีนั่นคือสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนที่ไม่เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาสรีระสังขารที่มีสีน้ำตาลอ่อนค่อนไปทางสีทองเส้นผมเล็บมือและเล็บเท้าที่ยังงอกออกมาอย่างต่อเนื่องสร้างความอัศจรรย์ให้กับผู้ที่มากราบไหว้ซึ่งปัจจุบันยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบสักการะสังขารของท่านที่บรรจุอยู่ภายในโลงแก้วเรื่อยมา นอกจากนี้แล้วถาวรวัตถุที่หลวงพ่อพูนได้มานิมิตให้หลวงพี่น้ำฝนหรือพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์ได้สร้างเมื่อครั้งไปปฏิบัติธรรมณประเทศอินเดียคือพระพุทธแม่ตาปางประธานพรซึ่งถอดแบบมาจากดินแดนพุทธคยาประเทศอินเดียเพื่อนำมาประดิษฐานไว้ในวิหารหลวงพ่อพูนสืบต่อไป พระพุทธเมตตาปางประทานพรมีพุทธศิลป์ที่งดงามตามแบบศิลปะปาละอินเดียมีพุทธลักษณะคือยกพระหัตถ์ด้านขวาเสมอพระอุระประหนึ่งประทานพรแก่พุทธศาสนิกชนที่ได้มากราบไหว้พระพักตร์เหลี่ยมเล็กน้อยพระนาลาดหรือหน้าผากค่อนข้างกว้างมีพระอุณาโลมระหว่างคิ้วพระโขนงโก่งโค้งแบบปีกนกปิดทองทั้งองค์เมื่อมองเต็มองค์แล้วปรากฏพลังเปล่งรัศมีในทุกมิติทุกมุมมองสะท้อนเปล่งประกายเจิดจรัสดูงามตายิ่งพิษยิ่งงามเปี่ยมความเมตตาประทานพรสู่ผู้ที่กราบไหว้บูชา เมื่อออกมาด้านนอกวิหารพุทธเมตตาปางประทานพรนั้นจะพบรูปปั้นกุมารทองสมบัติประดิษฐานอยู่เล่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนเมื่อหลวงพ่อพูนเดินทางไปเป็นพระผู้สวดที่จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งการเดินทางในครั้งนั้นทำให้ได้พบกับกุมารทององค์ใหญ่เนื้อโลหะสำริดฐานกว้างเก้านิ้วสูงสิบห้านิ้วท่านจึงนำกลับมายังวัดไผ่ล้อมประดิษฐานไว้ในกุฏิของท่านเองพร้อมตั้งชื่อให้ว่ากุมารทองสมบัติซึ่งเป็นกุมารทององค์สำคัญที่อยู่คู่กับท่านตลอดมานับจากนั้นหากญาติโยมท่านใดมีเรื่องทุกข์ร้อนใจก็มักจะมาขอความช่วยเหลือบนบานศาลกล่าวกับกุมารทองสมบัตินี้เพื่อให้หลุดพ้นซึ่งความทุกข์ซึ่งเป็นที่อัศจรรย์ว่าญาติโยมแทบทุกรายประสบความสำเร็จดังที่ใจตั้งหวังมุ่งหมายทุกสิ่งทุกประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภหน้าที่การงานหรือประกอบกิจการค้าขายก็ดีด้วยเหตุนี้หลวงพ่อพูนจึงได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นเพื่อให้ญาติโยมได้นำกลับไปบูชาทำให้ชื่อเสียงของกุมารทองสมบัตินั้นสะพัดไปทั่วทั้งประเทศในเวลาต่อมาจวบจนถึงยุคหลวงพี่น้ำฝนกุมารทองสมบัติก็ยังเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วประเทศที่หากใครได้มาขอพรขอโชคลาภก็มักจะประสบผลสำเร็จแทบทุกรายหากใครบนบานศาลกล่าวไว้ก็มักจะนำรถจักรยานหรือรถไฟฟ้าขนาดเล็กมาถวายแก้บนกับกุมารทองสมบัติจนทำให้จักรยานนั้นเต็มพื้นที่โดยรอบเมื่อเวลาผ่านไปหลวงพี่น้ำฝนจึงมีดำริให้นำจักรยานที่ประชาชนได้นำมาถวายแก้บนกับกุมารทองสมบัตินี้ไปมอบให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่ห่างไกล
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
คำสอนหรือคำแนะนำต่างๆจากหลวงพ่อพูนที่พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนได้น้อมนำมาปฏิบัติสานต่อโดยตลอดจึงทำให้วัดไผ่ล้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งถาวรวัตถุศาสนกิจวัตถุมงคลหรือโครงการต่างๆที่ช่วยเหลือญาติโยมเช่นกองทุนหลวงพ่อพูนโครงการสวดเผาฟรีฌาปนกิจผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ฟรีโครงการโรงพยาบาลนครปฐมสาขาวัดไผ่ล้อมและการคืนสู่สังคมในการบริจาคทั้งกำลังทรัพย์และสิ่งของแก่ผู้ที่เดือดร้อนหรือถิ่นทุรกันดาร จึงทำให้วัดไผ่ล้อมเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญของจังหวัดนครปฐมที่มาถึงแล้วห้ามพลาดเลยเชียว